สบายดีสบายดีพี่น้อง FC ทางฟังไทยแล้วก็ฟังล่าเนีพี่น้องย <c oughs> ินดีตอนหับขอสูสองน้องออนสองชูงน้อพี่น้องเนาะหลังจากกับบอดฮ้หายพี่น้องก็ลงลงคลิปตอนยนองอยู่แปลกๆป่กไปพี่น้องเอ้ย กลับมาเซ้งอีกแล้วเซงเซงใหม่เซ้งึ้นยังอยู่เลยพี่น้องแบบอ่าเพื่อนบาง,บาง,บางวิชาต่ห้าโมฟายเพื่อกระใสห้าเซ้งึ้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อ่อนกลับไปเซ้งขาบเศร้าเพื่อสิห้าใส่น้ำมันใดก่กระบอเป็นไงพี่น้องช่วงนี้น้ำมันขาดแคนเนาะยู่สปบลาน้ำมันขาดแค่แทห่นพี่น้องขนาดเปิดดนันห้ากับเปิดดนันวันที่เก่าเนาะพี่น้องต่ว,ว่นน้ำมันนะอันไปปั๊มแดกระเบื บิดเบบิดจนออนได้เติมใส่ขวดเอาพี่น้องน้ํามันกช่วงนี้ราคาน้ํามันค่อนข้างสูงพี่น้องราคาแพงเนาะแถมถ้าเฮาสิไปเติมก็ญาติซิงกันเอาพี่น้องเอ้ยญาติกันเขาจว่าสิได้ไปสิบ่ได้เนาะก็เลยว่าอันเาปั๊มกะางปั๊มกะกําลังว่าสิไปเติมกปิ๊ดๆๆๆบสุดท้ายก็ซื้ออันน้ํามันเป็นขวดอ้าคือเขาเจ้าก็คือไปซื้อทันเนาะพี่น้องซื้อสุดท้ายัว่าได้ใส่อันโตอยู่ในขวดเนาะพี่น้อง0 0 0ก็นอยเดียวดอก จักอันไปได้อยู่บ่ลบกหนึ่งเป้าเหียนอ่อนนะพี่น้องบ่ออะไรบ่อเรื่องบ่อเรื่องนั่นแหละสี่เหรียญเล้วพี่น้องค่ะร์ทมันอีหยังกระเพงแล้วพี่น้องตรงนี้เนาะมันอนีก็เลยพี่น้องเสื้อไก่เสื้อไก่มีเงียหน่อยเรียงไว้พี่น้องคนนี้เนี่ยมีเงี้ยหน่อยวายูอ่อนก็เสีอิงกับเสื้อไก่เลยเนาะพี่น้องเนาะคือมีเงี้ยหน่อยนะ่นไปถ่ายแล้วเนาะอ่อนก็ยู่กับพอแล้วกับกับน้องสาวเนาะมีเพิ่นไปเห็ดเลี้ยงเนาะคืออยู่บ้านถ้ามันบ่มีทางหากินก็เลยอ่าตัดสินใจไปถ่ายเนาะพี่น้อง อีกอย่างกับดานเปิดแล้วเนาะอันเวลาคนกินหอดอันลูกกะหาลูกไปหาอยู่ไทยก็ได้เนาะพี่น้องปกติเสอิ่มกะทาอันนักเรียนไปพักคนน่ะสิได้ไปหลินนะไปร้านสิได้ไปยูน่าเมอ่อนเอาสิพี่สิได้อยู่บ้านเนาะพี่น้องเบิ่งเกอรเบิ่งซาดนะแาดเนี่ยพี่น้องอันลักไก่เมียหน่อยตัวใหญ่เติมได้พี่น้องเอ้ยอันเนี้ยพอนี่โอเปินมาร์ควายอ่อนเลยได้เนี่ยนี่ไก่บ้านนาะพี่น้องเนาะมันกับสีเสกโกไก่พันแต่ว่าเนาะ สีมันกับสีห้องกลัวแต่ว่าสียา้กลัวนะพี่น้องปลาเฮามาเริ่มลงมือเด้พี่น้องยังไม่สีคําเนาะอันนี้แหละคือกินอาหารแรงเฮามื่อนี้เนาะยีงหนาะคือสีแบบถ้าคนอยู่บ้านนี่พี่น้องห้าสิบเปอร์เซ็กินได้ถ้าสีขาคือจับเองยังหายคนเห็นราะว่าคนบกคนบอนี่เลยพี่น้องแบบคนเลี่ยงแบบยามแด่เหมือนกับเกลือเอิร์ลูเอิร์ดลานเอิ่์เอิ่นแหละพี่น้องเนาะาพี่น้องจัดการเด้อพี่เด้อนี่นะพี่น้องเอ่ยกับโบมีมือเกาะเนาะวันเนาะ อันอันอันกีปที่ลงบางอันสองหมือสามหมือนะพี่น้องทายเองถ่ายเองแล้วก็ตั้งกลองไว้เนาะมีมือกล่องมือกลองลงแล้วะลงไยเลยวพี่น้องอันนี้ก็ได้จับเองเดี๋ยวเอาอันอ่อนกระดังไพ่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังตะแกงเนาะเพราะตะแกงมันดำนะพี่นอ้องสีย่างใส่ตะแกงเนาะพี่น้อง เอาอม,ม่าไหวมาจุ่มแบบอันหามแล้วก็ถ่ายนอกพี่น้องคุยมันน,นอนนอกมีไก่พี่น้องค่ะไกลเล่เราเยี่ยฮาวไปค้างเลยน้อนี่น้องค้างแบบนี้เลยจ้าพี่น้องแล้วก็เอานี่เห็ดจังซีเพิ่มความนอวน,นะจ๊ะ อันนี้ฮัทเซวาปีงกินอื่นสาวพี่น้องเครื่องในมันน่ะเห็นว่าเอาสายตีดมากับซากับใบซาเอ้ยอก็ใบสมุนไพรพี่น้องใบสมุนไพรแต่ก็เห็ดที่นี่นะพี่น้องเห็ดหจังซี่จ้ารับรองมันแสบพี่มันแสบเลยพี่น้อง โอ้ยตีนแหมเหี้ยไม่เป็นน้ำนักเกี๊ยวเขาหอนแล้วก็ต่ำตัวนะพี่น้องอกกขอ,แนะองอแสบนอกจาะมันนี้เนาะนี่เราก็นั่งเฝ้าวนไปจ้ะนั่งเฝา้าเนาะให้ขางน้ำมันแหมว่าจงคอยพริกเนาะนี่ทาด้วยสมุนไพรซะจะได้อร่อยนี่นั่งทาพี่น้องทาพริก บริสันแล้วมันสีใหม่เนาะยางมะลินเสือนะนัดกันบอกไม่ได้แต่มีบางคนนะ่ะมีสีโบขาวกุนะ่มน้ำมนะูเนาะกับเบิ้งกามวกกับสีหูน้าพี่น้องเนาะเวากับสีมีคนบางคนเนาะถาบหูหูหอนหะูน้นะาวน<ช>้าพี่น้องเนาะมันหูน้าวเจ้าเบลเบลในนัดกันกน,น,นะแต่ใส่สูงไม่ยุนดิแม่นยุนก็การเสือฟีเด็กเออเสือเสือหงเด็กฟีอัมพว์สองจีมเด็กหงฟีก็เป็นการนะทั้งครูเสียแล้ววนัดกันมายางมากเห็นใส่สีแดงโลด What? Đi mà cái chai bằng ăn nào. Ừ. Khỏi cái khác Mặc, mặc nào. Ui. Hơi, hơi hơi hơi. Sa tiếng. Sa ta. Nhà tô cũng bọn hú Sistem. lắm mới bừng ăn. Bịn cái cứ khá ngoại tên hơn. Sistem. Mày bây giờ. Mày, Mày kia nằm đó ưu và chạy mặc thua à. À, à hãy ngọc ngạm được không? Sao bài đi? Khỏi xưa. Thú nhà con. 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 สบายดีข้าวไทยกระต่ายได้ไหมเฮ้ยเจ็บจ่ะเยมถายไปจะขี่มาแล้วจ่าหญิเพื่อนสดีมากบิ่งไก่พาเนาะเจ้าบ้าใหม่ประจมาเบิ่งพวกกันทด้เพียงเด้ออ๋อฟาดบ้าใหม่พี่น้องอู้พอดีเลยอุ้ยพี่น้องเบิ่งเพียมันมาซีมันสีหยาบมันู้ได้หยาบด้วยพี่น้องนะอุ้ยสมบัติกไก่ไม่หน่อยลิ้ไม่พี่น้องนั่งมันนะ มึงในมันเกือบๆอพี่พี่น่องเลยโอ้ยตามัองทัวเพลทเพนะพี่น่องเนาะแสบคักเนาะนี่ตามโดยนำมาข้าวนี่นี่เลยพี่น่องทาทาไปแล้วเาจะมา,มาผิกอีกด้านหนึ่งบาทเดียวนะ้พี่น่องเนาะน,นี่โอ้ย สีคือไส้เลยอร่อยแน่นอนนี่นางเผาปิ่งไก่นี่อะไรก็ว่านางเผาแ้วสบายดีเอฟซีไหมใคอยซื้ออิงอิ้งจิ้งจิ้งพออืมอะไรอินน้งพออะไรอินน้งพอ กินเาไปกันหรอกินกินยังไปสื้อยังกินะเดีวกินยังอคอแอนแอปลเองเรือออนก็บอกเขาใจกันเนาะเอนังเผาจ้านญหากินปิงไกเนาะมันนี้ยิ่งปห้ยนอยู่บ่โดยโดยยิ่งปห้เยนอยู่บ่โดยโดยอข้าแขวเหี้ยน้องเกือบเกือบไหม อันนี้คือสีแห่งความแสบนะพี่น้องนะมันจะกร,บกรอบๆน,นิดนึงเนาะเอือ้อดนี่นะคือมาแสบจะพี่คัำนี้เบิรงเอือ้อพี่น้องเดี๋ยวเขามาตำหม,มักถั่วเนาะนี่พี่น้องกินปิ้งไก่หอยกี้ก็ตำหม,มักถั่วมาหนะน,นีพอผมมีหมุฮูเนาะมาหนีตำหมักถั่วเนาะจานะ้ะนาะนี่พี่น้องไก่สุกเรียบร้อยเดี๋ยวอ่อนชีมาตำหมักถัมมก่วเนาะ รวมไปการเสียเวลางกับค้างไว้นำมันจะนอนนอนถึแหมเนาะพี่น้องพิ่จาพี่หนูมาเพ็ดกับตำเพ็ดๆเอาแบบเพ็ดๆสมๆแล้วพี่น้องกินกับตำอันกินกับจิงไก่ไม่ต่างแสบเนาะกบเกาะก็ขาดเอาต่างเกาะเนาะพี่น้องเอ้ยมือกล้องไม่ยู่เสือกับพวกเสือไหมแล้วแต่ว่าแพง แพงบูเบนวาราคาแพงอแบอบแพงแบบใส่ดนลแล้วไม่สิ้นมักพีกใส่เป็ดเพ็ดได้จะเด้อน,นี่ใส่ลงไปโอ้เอาเป็ดเพ็ดแล้วกาพี่น้องมักพริกใส่ไร้เตเอมาเพราะว่ากินเพ็ดพี่น้องผงชูรสลงไปแล้วก็น้ำตาลแป๊ดหนึ่งต่ำตักต่ำพี่น้อง ตามละเอียดแล้กับพี่น้องนี่มักเลนลงไปเนาะแล้วก็ตามอีกจังน่อยนี่น,นีแล้วก็ตามด้วยมักทัวพี่น้องใส่มักทัวลงไปแล้วก็ตาม บอกน่าอ <krit> <ste> ันบ่มากแบบเออหมทั่วแบบแตกๆแบบม่นๆนะพี่น้อข้ากัตามแบบเออหให้มันมุนตักเนียอมชุนกินมากิม่รีนเออพรเป็นกผิอะิส่วนิดสีเาี่นี้ได้อง เขียดเอื่อยเอยบอกว่าทากินอันปิงไก่เพป็นเสียงนุ่งคนมาจากพวกเขาเอือ่อยว่าหอยกินเนี่ยคนบอกพอคนว่าอ่อนตีอ่อนห้าอ่อนตีถ้าดี่อ่อนบริสตีได้พี่น้องไงใส่อิงนะใสะปะ่ปลาแดกลงไปพี่น้องมาพี่ปลาแดก๋นี้ปัญหาเดี๋ยวมาพี่กำล,ล,ลังสิเลียจ้ะยกายสิได้กินแล้วจะะ้ะใส่บางหน้าหน,าน้าลงไปพี่น้อง

อร้อยอาหารแรกมั้นไงไก่เสอิงอยากไปยิบไปย่ออยากแห้งจนหาย่าเอื้อยตีอยากกินไก่กินไก่อ,อันนี้อันนี้วะเอาขาบอกอ,อ่ะบอกจะเจ็บจะเจ็บอ่ะเหลืออีกขาได้อ่ะขไปโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมันจะพี่น้องเขาเล่นดอเอาไปเอาไปเด็กถือขาวเด้อ Cảm ơn đứa Kinh cho chứ À, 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 à Kinh cho chứ, kinh luôn Này, hãy FC bằng luôn Này, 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 <coughs> mà mm. chua <chợ. coughs> <Tạm đùa. coughs>

คนไล้าัคนถงจากกินเขาแล้วเนาะซ้ำพอลูกกะยิ่งกะสิมาฮดดอกไม้เนาะนี่ดอกไม้ล้ายๆนะพี่น้องหนาเฮือนก็มีทั้งหน้าเฮือนทั้องล้างเฮือนนี่ปลูกตามนี่พายาเบิ่งแบบใบใบจะพี่น้องเพื่อสีเพื่อสีฮดแล้วปลูกล้ายๆไม่ค่อยงอไปหรอก เฮ้ยไม่ล้างเหรียเนีะดอกไม้ลายได้พี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศยามแดงในบ้านกันได้หนิล่ะนี่ก็เป็นทุนทางที่เดียวล่าคลิปนี้ออนกาแฟว่าที่นี้เดือดถามมากกระยิบเลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้เลยเพียงเดือดคอโตไปหาฮดป่าฮดพักฮด ดอกหมอกดอกไม้นะพี่น, line line. น้องดอกไม้ลายแหงเนาะมาพี่มาพี่ <Williams. S 1> ตื่นพึ่พงมาพี่น้องสหรับคลิปฝากพัติได้อจ้าเด้อพอกันไม้คลิปหนาบอกดูอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้อิงอิงก็ให้เอ้ยเออดเนยเด้อพอกันไม้คลิปหนาเด้อพี่น้องบ๊ายบายมาบายบายเอสี่ก <Bye> vale ่อนพี่มาบายก่อนนี่บ๊ายบาย